โอเคครับ อยู่กับเกม Slamdunk นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาสอนเรื่องการโซน การเอ่อวิธีการเล่นบล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> โอเค ก็ ฝั่ง A นะครับ ฝั่ง A จะมีเอ่อจินสามลุลูคาว่านะครับ แล้วก็อาคางินะครับ ส่วนฝั่ง B เนี่ยจะเป็นเอ่อมิจจี้มากิแล้วก็ฮานานะครับ ก็คือจะมาสอนเรื่องการโซนนะครับ ว่าใครควรยืนตำแหน่งไหนควรป้องกันยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> โอเค ก็ สมมติ ลูกบาสตอนนี้นะครับจินเป็นคนถือนะครับจินถือลูกบาสอยู่นะครับมิจจี้ต้องเป็นคนป้องกันป้องกันเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ต้องอยู่อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าของจินนะครับ ส่วนลูคาว่าเนี่ยจะเป็นคนแบบว่าคอยวิ่งหาพื้นที่วิ่งฉีกใช่ไหมนะครับ มากิอ่ะจะคือจะเป็นลักษณะว่าอยู่ด้านหลังมิจจี้แต่ว่าจะอยู่ในฝั่งแบบที่ลูคาว่าอยู่อ่ะสมมติลูคาว่าอยู่ซ้ายใช่ไหมครับ มากิก็จะอยู่เอ่ออยู่หลังมิจจี้แหละแต่เป็นเยื้องๆไปด้านซ้ายหน่อยนะครับ เก็บ speed ด้วยนะครับ คือถ้าสมมติจินส่งลูคาว่ามากิต้องกด speed แล้ววิ่งตามนะครับเออส่วนเซนเตอร์นะครับเซนเตอร์ก็จะเป็นฮานาเอ้ยเป็นอาคางิใช่ไหมอาคางินะครับ อาคางิเนี่ยก็จะกันฮานานะครับจะกันฮานาแบบเอ่อขออภัยนะครับ มันเลื่อน <laughs> นะครับก็จะตามฮานา คือถามว่าไปโซนลุกได้ไหมโซนได้ครับ แบบไม่ต้องออกจากฮานามากนะครับ ให้แบบว่าถ้าสมมุติว่าจินส่งฮานาอาคางิยังสามารถวิ่งตามทันได้นะครับ เออจะโซนแบบประมาณนี้อ่ะถ้าฮานาอยู่ประมาณนี้อ่าแล้วอาคางิอยู่ใต้แป้นนะครับ <coughs> โอเค ถ้าสมมุติว่า จินนะครับส่งลูกว่าปุ๊บ นะครับลูกว่าวิ่งไปนู่นแล้วมากิต้องตามแล้วนะครับ คือจะโซนแบบยืนห่างๆหน่อยนะครับ ไม่ได้แบบโซนชิดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะถ้าส่งไปมันตามไม่ทันนะครับ จะโซนห่างๆอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะถ้าสมมติว่าจินมันเอ่อมาเล่นด้านซ้ายอะไรเงี้ยอากิยังพอช่วยได้นะครับ คือไม่ได้แบบว่าต้องไป ต้องไปซ้อนแบบปิดทุกอย่างนะครับ แค่ช่วยเฉยๆนะครับ โซนช่วยโซนช่วยเพื่อนเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นตัวปิดหลักเนาะเออต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ คือมิจจี้เนี่ยจะเป็นตัวป้องกันหลักก็แนะนำว่าเวลาการจินให้นับเอาแล้วกันว่ามันวงอะไรแล้วไม่ต้องไปตบอะไรขนาดนั้นนะครับ แบบรบกวนก็พอนะครับถ้าจินเป็นคนเล่นสำหรับคนที่เล่นมิจจี้แล้วปิดจิน หรือตัวอะไรก็ได้นะครับ อันนี้แค่เอามาเป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่าง <coughs> หรือถ้าจินส่งฮานานะครับฮานาเอ่อมันมันรับมันกดวิ่ง speed เวลามันจะ fade นะครับอาคางิต้องวิ่งตามแล้วนะครับอาคางิต้องวิ่งตามพอเอ่อฮานา fade ปุ๊บอาคางิวิ่งไล่วิ่งเอ่อประกบเลยครับ แล้วถ้าสมมุติว่าฮานามันเอ่อ cancel แล้วกลับมา dunk นะครับมากิเนี่ยจะเป็นคนตบนะครับมากิก็ต้องช่วยมาโซนด้วยนะครับคือถ้าสมมุติว่าฮานาเอ่อฮานารับบอลแล้วเริ่มเริ่ม fade แล้วอาคางิตามใช่ไหมมากิต้องเริ่มมาอยู่ประมาณโซนนี้แล้วครับ ทำไมอยู่โซนนี้นะครับ เพราะว่าฮานามันยังส่งได้นะครับ คือมันยัง cancel แล้วส่งได้ เรายังเออมากิเนี่ยยังต้องแบบว่าโซนเรื่องเอ่อการการ dunk ของฮานาลูก dunk ของฮานานะครับ แล้วก็ถ้ามันส่งลูคาว่าก็สามารถกลับเข้ามาประกบได้นะครับ อะไรประมาณนี้อ่าถ้าจินส่งลูคาว่า ถ้าจินส่งลูคาว่านะครับ ลูคาว่าก็จะแบบ <coughs> คือต้องว่าไงเดียมากิก็ต้องมาประกบใช่ไหมเออมากิก็จะเป็นประกบหลัก อาคางิเนี่ยจะแค่แบบว่าช่วยโซนด้านตรงเออใกล้แป้นใกล้ห่วงเฉยๆนะครับ ไม่ได้ออกจากแป้นเนาะไม่ได้ออกมาประกบอะไรอย่างนี้นะครับ คือไม่ขนาดนั้นแค่แบบช่วยโซน อันนี้คือช่วยโซนไม่ได้แบบการป้องกันนะครับ แบบไม่ได้ปิดหลัก เออ <laughs> อาจจะงงหน่อย เออ ก็ถ้าสมมติลูกว่าถือบอลก็เป็นมากิไล่ตามนะครับ ถ้าลูกว่าเล่นในอาคางิที่แบบมายืนโซนแล้วก็ตบหนึ่งอะไรอย่างนี้ มากิจะเป็นคนตบสองนะครับ <coughs> โอเค เอ่อ ต่อมาถ้าสลับสลับบทกันนะครับ เป็นเอ่อมิจจี้ใช่ไหมมิจินต้องการมิจจี้ มากิเป็นคนถือบอล เอ่อลูกว่าต้องการมากิ แล้วก็ฮานาต้องรอรับรับบอลจากอากิอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ฝั่งมากิจะเป็นแบบแนว isolation นะครับ ก็คือยืนฉีกเอ่อวัดกันหนึ่งหนึ่งกับตัวประกบของตัวเองนะครับ อ่า ตอนนี้คือมากิถือบอลนะครับ ถ้าเราเล่นแบบว่าเอ่อตัวทีมเราเป็นเนี่ยเอ่ออาคางิลูคาวาจินอะไรเงี้ยนะครับ เราต้องกันยังไงนะครับ ก็ตรงเนี้ยอ้าว <laughs> ไอเอ่อแป๊บนึงนะ ไอจินตัวจินเนี่ยจะไม่ไม่ได้ไปเข้าไปช่วยเลยนะครับ จะอาจจะแค่โซนแบบตรงพื้นที่บริเวณเอ่อปลายปลายวงรีนะครับ ไม่ได้เข้าไปลึกแบบไปช่วยตบมากิหรือว่าช่วยตบฮานาเลยนะครับ เพราะว่ามิจจี้ฉีกสามแต้มอยู่ จินไม่สามารถช่วยเพื่อนได้ขนาดนั้นนะครับ แค่โซนแบบอยู่บริเวณรอบเอ่อด้านใกล้ขอบเส้นสามแต้มนะครับ ไม่จำเป็นอย่าเข้าไปเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้ามากิถือขึ้นส่งแล้วส่งให้มิจจี้นะครับ มิจจี้จะโล่งทันทีนะครับ ก็เป็น comp แบบนี้เวลาเจอนะครับ ก็แนะนำว่าให้เซนเตอร์อ่ะเวลามากิเข้าไปเล่นด้านในเซนเตอร์ดาวหนึ่งสองนะครับดาวจังหวะหนึ่งสองเวลามากิขึ้นไปทำข้างในปุ๊บลูกว่าเนี่ยจะวิ่งตามมาเอ่อมาประกบนะครับอยู่ใกล้ห่วง แต่ลูกว่าต้องดูฮานาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าอาคางิตบมากิเมื่อไหร่ ลูกว่าต้องเป็นคนดูฮานาแทนมาเออลูกว่าต้องเป็นคนดูฮานาแทนอาคางินะครับเอ่ออาจจะสับสนเรื่องชื่อนิดนึงนะครับเออลูกว่าต้องเป็นคนคอยดูฮานาแทน ถ้ามากิส่งฮานาปุ๊บลูกว่าต้องตามไล่ดูเฟสให้ให้อาคางิแทน ถ้าฮานาเอ่อกลับเข้ามา dunk เมื่อไหร่อาคางิจะเป็นคนตบ นะครับ แล้วลูคว่าจะเป็นคนซ้อนถ้าฮานามันเคลือบเป็นจังหวะสองก็คือก็คือเลของมันนะครับฮานาเอ่อลูคว่าจะเป็นคนตบนะครับ จังหวะนั้น ก็อาคางิอย่างที่บอกว่าดาวหนึ่งสองใช่ไหมลูคว่าจะเป็นคนตบสามนะครับ ตบจังหวะสามของมากิ คือมันสามารถดูได้นะครับ ก็แนะนำว่า พยายามฝึกเอานะครับ ถ้ามันเป็นข้อแบบเนี้ยยังไงก็ต้องเดานะครับ มันเป็น isolation มันไม่สามารถแบบว่ากันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น มันไม่ได้ปล่อยเดี่ยวนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ให้เซนเตอร์เดาเดาหนึ่งสองลูกว่าตบสามกับรอส่งของฮานานะครับ เอ้ยไม่ได้ส่งของฮานา <laughs> เฟดของฮานานะครับ เออจะไปประกบแทนอาคางิแทน <coughs> หรือจะเป็นเอ่อเซนเตอร์หนึ่งแล้วลูคว่าเดาจังหวะสองสามแทนเองก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะหนักเกินไปทำไมถึงหนักเกินไป เพราะว่ามันต้องการ fade ด้วยไง fade ของฮานานะครับอาคางิถ้าตบหนึ่งไปใช่ไหมแล้วลูคว่ามาเดาหนึ่งสองเนี่ยแล้วถ้ามันส่งอะ ลูคว่าโดดไปแล้วอะในในใต้แป้นในใต้แป้นเนี่ย นะครับฮานาจะโล่งทันทีนะครับ ผมเลยถึงแนะนำว่าเซนเตอร์เดาหนึ่งสองไปแทนดีกว่านะครับ แล้วลูคว่าตบจังหวะสามกับส่ง นะครับ เพราะว่าสามมันดูง่ายกว่าสองไง นะครับ ถ้าเจอมากิแล้วมากิล่างสามนะครับ เพราะงั้นเนี่ยลูกว่ารอสามแล้วก็ไปกัน fade ดูว่ามันสามหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันส่ง ถ้ามันส่งก็ไปกันฮานาอะไรอย่างนี้ หรือถ้ามันส่งมิจจี้ก็เป็นจินนะครับที่ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกว่า ตัวเนี้ยจินจะไม่ได้ไปไหนเลย จะประกบมิจจี้ตลอด นะครับ ไม่ไม่จำเป็นไม่ต้องเข้าไปเลยเด็ดขาดนะครับ ถ้าสมมุติสมมุตินะครับ <coughs> สมมติมากิเลี้ยงปุ๊บเลี้ยงลูคาว่าล้มนะครับ จินต้องเข้าไปแทน จินเข้าไปแทนปุ๊บลูคาว่าต้องมาประกบมิจจี้ คือมันจะเป็นการสวิตช์ทันทีอะครับ ก็ใน rank สูงๆเนี่ยเขาจะเข้าใจระดับหนึ่งแต่ว่า ไม่รู้ว่าคนเอ่อคนอื่นจะเข้าใจเรื่องการสวิตช์ตัวหรือเปล่านะครับ เออ มาจินจะมาประกบมากิทันทีนะครับ ก็ จะทำหน้าที่แทนลูกว่าเลยก็เอ่อตบจังหวะสามใช่ไหมแล้วก็ดู fade ของฮานานะครับ คือจะสวิตช์กันทันทีนะครับ แล้วถ้ามีจังหวะค่อยกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ค่อยกลับมาตำแหน่งเดิม อ่า จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ก็เรื่องของการโซนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะตอบกลับ อาจจะอธิบายไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น แต่ก็หวังว่าจะช่วยได้นะครับ โอเค โอเคครับ ก็กลับมาที่เกมแล้วนะ ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปก็จะมาบอกเรื่องการบล็อกด้วยนะครับ ว่าควรควรเป็นยังไง ควรทำยังไง โอเค การบล็อกนะครับ อย่างแรกที่ควรควรมี นะครับ เรื่องของเอ่อพรสวรรค์ตัวละครนะครับ ถ้าอยากบล็อกได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เล่นตัวที่มันมีท่าพรสวรรค์ในการบล็อกนะครับ มันจะได้บล็อกง่ายขึ้นนะครับ โอเค อย่างเช่น อ่า อย่างเช่นลูกว่าสองนะครับ ก็มันจะมีพรสวรรค์ในการบล็อกอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตบนอกตบในนะครับ เออ ลูกว่าเนี่ยจะบล็อกได้ดีนะครับ ลูกว่า
倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
เซนโดหนึ่ง นะครับ เซนโดหนึ่ง
王者の勝利に疑いの余地。
หรือว่ามากี่สามนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เล่นตัวละครที่มีพรสวรรค์ในการบล็อก นะครับ โอเคครับ อย่างที่สองก็เรื่องของ พอเอ่อศักยภาพนะครับ ถ้าอยากบล็อกได้ก็ไปใส่บล็อกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีพรสวรรค์ของตัวละครแล้วเราไม่ใส่บล็อก เรา บล็อก คือถามว่าบล็อกได้ไหมบล็อกได้นะครับ แต่มันยากกว่าที่ใส่เยอะนะครับ เยอะมาก อ่า พอใส่ใส่พรสวรรค์เอ่อดุลเล็กนะครับ รุนเล็กเรื่องการบล็อกแล้วเนี่ย อย่าลืมใส่รุนใหญ่เพิ่มเสริมไปด้วยนะครับ เสริมขอบเขตการบล็อกอะไรพวกเนี้ยก็คือมันจะเป็นเรื่องแบบช่วยในการตบนอกกลวยนะครับ เออ อย่างที่สองนะ เรื่องของศักยภาพ โอเคครับ ก็อย่างที่สามนะครับ จะเป็นเรื่องของการยืนตำแหน่ง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ระยะห่างอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย คือจะอยู่ประมาณกลางๆกลวย คือถ้ามีกลวยมันจะดูง่ายนะครับ ถ้ามีกลวย แบบเราประกบตัวนั้นจะมีกลวยอยู่นะครับ มันจะดูง่าย เราจะอยู่ประมาณเอ่อกลางๆระหว่างเอ่อระหว่างตัวมันกับปลายกลวยนะครับ คือจะไม่อยู่ชิดไปหรือใกล้ไปนะครับ ไม่งั้นมันจะตบยากนะครับ อ่า จะอยู่ประมาณนี้กลางๆกลวยนะครับ แล้วพอเอ่อ อย่างที่สี่นะครับ ดูแอนิเมชันนะครับ เวลาตัวละครชูตหรือว่า dunk เนี่ยแอนิเมชันเรื่องของชูตเนี่ยขามันจะลอยนะครับ เนี่ยขามันจะลอยขึ้นนะครับ ไอตัวละครของฝั่งฝั่งศัตรูอ่ะมันจะลอยนะครับ แล้วพอมันลอยเมื่อไหร่เราถึงกดโดดตบ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยต้องดีด้วยนะ ถ้าสมมุติเราใกล้ไปหรือว่าไกลไปอ่ะจะตบยากกว่าเดิมเยอะนะครับ อ่า ตำแหน่งก็ต้องดีด้วยนะครับ <coughs> อย่างที่สี่ก็เรื่องของแอนิเมชันใช่ไหมพูดไปแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าสมมุติมันเลหรือ dunk เนี่ย เอ่อแอนิเมชันมันจะแบบว่าเริ่มแบบ เอ่อ ใกล้ห่วงแล้วใกล้แป้นแล้ว แต่ถ้ามันชูตใช่ไหมเนี่ย เห็นว่าขาลอยนะครับ ขาลอยเมื่อไหร่เราก็โดดนะครับ แล้วก็ตำแหน่งการยืนให้มันยืนยืนให้ดีๆนะครับ ไม่ใกล้ไปไม่ไกลไปนะครับ กลางๆไปกลวย สำหรับถ้าไปตบตัวละครที่เราไม่ได้เป็นตัวประกบหรือไม่มีกลวยนะครับ มันจะเป็นใช้ความเคยชินแทนนะครับ ว่าแบบเอ้ย ยืนระยะประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะตอบกลับนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ